ตำรวจนครบาลยึดมั่น จับมือร่วมใจกัน รวมเป็นหนึ่งเดียว สู้อิทธิพลคนทำผิดผูกมิตรคนดีดุจเชือกเกลียว มันคงแน่นเหนียวต่อปวงประชา ตำรวจนครบาลทุกผู้ ทุกคนใจสู้ของภัยไม่คณา บริการยิ้มแย้มฉับไวจนรวยเล็กใหญ่พี่ปานาอา รับใช้ชนทั่วหน้าเสมอกัน กราบลงตรงเบื้องพระยุคลบาทร้อยชาติพันชาติจงรักภักดีราชัน จะปกป้องราชวงศ์ทุกทุกพระองค์ด้วยใจมั่น ชีวิตเรานั้นยอมพลี ตำรวจนครบาลยิ่งใหญ่ มีศักดิ์ศรีเกริกไกร ไปทั่วปัตตภี หลับตาให้สนิท ปิดตาแล้วฝันดีตำรวจนครบาลนี้จะป้องภัย ตำรวจนครบาลยึดมั่น จับมือร่วมใจกัน รวมเป็นหนึ่งเดียว สู้อิทธิพลคนทำผิดผูกมิตรคนดีดุจเชือกเกลียว มั่นคงแน่นเหนียวต่อปวงประชา ตำรวจนครบาลทุกผู้
สวัสดีครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้าร่วมงาน ซี เอส อาร์ พลังมวลชน ชาวขุนนนท์อาสาประชาอุ่นใจที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้นำชุมชนทั้ง สิบแปด ชุมชน สมาชิกชุมชนนะครับ โรงเรียน สิบเอ็ด โรงเรียน คณะนักเรียนนะครับ รวมทั้งผู้ร่วมงานผู้สนับสนุนทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการเขตนะครับ ภาคประชาชน กตตร รวมทั้งผู้บังคับบัญชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ซึ่งท่านได้สละเวลาและให้เกียรติมาร่วมงานของเรานะครับ พวกผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพลังของพวกเราจะยั่งยืน อย่าลืมนะครับ ตำรวจบางขุนนนท์และพวกเราทุกคนเราทำงานเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นพี่ เป็นเพื่อน เป็นน้อง เป็นที่ปรึกษา ขอบคุณครับ